จงมาเวียนว่ายตายเกิดซ้ำและวนกับชีวิตที่ได้ลิขิตเอาไว้ในนิวรณ์
สวัสดีคุณผู้ชมนะครับ อยู่กับผมแมนนี่แบ็กจาก The Zax Team กับรายการที่เราจะมาสัมภาษณ์คนในวงการเกมใน EP ที่ 10 แล้วนะครับสำหรับคุณผู้ชมที่ดูคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะครับ จะบอกคุณผู้ชมว่ารายการนี้นะครับเป็นรายการที่เราจะมาสัมภาษณ์คนในวงการเกม ไม่ว่าจะเป็นยูทูบเบอร์ content creator หรือแบบแฟนๆเกมที่ชื่นชอบเกม Home Sweet Home อยู่นะครับ โดยคำถามที่จะเอามาถามเนี่ย ก็จะมีความเกี่ยวข้องกับเกม Home Sweet Home Survive ถ้าคุณผู้ชมมีข้อสงสัยตรงไหน อยากรู้อยากถามอะไรเพิ่มเติม หรืออยากให้ไปสัมภาษณ์ใครคนไหนเพิ่มเติมอีก สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ และส่วนคนที่เราจะมาสัมภาษณ์ในวันนี้จะเป็นใครไปดูกันครับ สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่กับน้องปอน GunlanceX นะครับ
สวัสดีครับ
ครับผมอันดับแรกเลยนะครับ ก็อยากให้ปอนแนะนำตัวสั้นๆ เพื่อให้น้องๆเนี่ยได้รู้จักกันมากขึ้นครับ
สวัสดีครับผมชื่อปอนครับผมนามปากกา GunlanceX ครับผมอายุ 22 ปี เป็นสาย cover เพลงทำเพลง
แสนเวทนา กักขังจองจำวิญญาณโศกา
ครับผมซึ่งช่องทางการติดต่อเดี๋ยวผมจะขึ้นให้ตรงนี้ อย่าลืมไปกด Subscribe กดติดตามให้กับปอนด้วยนะครับ วันนี้ก็ได้มีโอกาสสัมภาษณ์กับปอน GunlanceX นะครับ ก็เป็นคนคนหนึ่งที่อยู่ในวงการการทำเพลง cover เพลง และนอกจากการทำเพลงเนี่ย ผมเองก็ยังได้ข่าวว่าปอนเนี่ยก็เป็นคนชอบเล่นเกม เป็นเกมเมอร์ด้วยใช่ไหมครับ
ครับผมใช่ครับ
แล้วปอนเนี่ยเริ่มต้นทำช่อง YouTube เริ่มต้นที่จะมาร้องเพลงทำ cover เพลงลง YouTube เนี่ยเริ่มต้นได้ยังไงครับ
ก็ช่วงอายุประมาณ 16-17 ครับเริ่มดูอนิเมะอะไรอย่างงี้ก็เลยสนใจเพลงเปิดอนิเมะอะไรเงี้ยครับแล้วก็ไปเจอเพลงเปิดมันที่เป็นแบบเวอร์ชันภาษา Thai โดยบังเอิญเราก็เลยเริ่มค้นหาข้อมูลไปเรื่อยๆก็เลยรู้ว่าอ๋อเขามีการแบบร้องเพลงเปิดอนิเมะอะไรพวกนี้เป็นแบบเวอร์ชันภาษา Thai เราก็เลยแบบอ๋ออยากจะลองทำดูบ้างเพราะเราก็ร้องเพลงอยู่แล้วตั้งแต่เด็กแล้วอะไรอย่างงี้ครับก็เลยได้เริ่มทำช่องขึ้นมา
ก็คือปอนเนี่ยรู้ตัวมาตั้งแต่เด็กแล้วใช่ไหมครับว่าจะทำคอนเทนต์เกี่ยวกับเพลงคือชอบมานานแล้วใช่ไหม
ใช่ครับตอนเด็กนี่อยากมีอัลบั้มอยากเป็นศิลปินค่ายอะไรอย่างงี้มากกว่า
ก็เลยเล็งเห็นว่า YouTube เนี่ยก็เป็นอีกช่องทางหนึ่งที่จะทำให้แบบทำความฝันในวัยเด็กให้มันเป็นจริงก็คือมาร้องเพลงมา cover เพลง
ครับผม
พอจะมีคำแนะนำไหมครับสำหรับน้องๆหรือว่าคุณผู้ชมที่ดูอยู่แล้วสนใจที่จะทำช่องแนวแบบ cover เพลงหรืออยากร้องเพลงบ้างควรจะเริ่มต้นยังไง
สำหรับน้องๆที่กำลังอยากที่จะทำแนวนี้จะเริ่มทำเพลงอะไรเงี้ยครับคือปีนี้มันง่ายแล้วช่วงนี้นี่มันหาข้อมูลง่ายมีคนสอนทำใน YouTube อะไรเต็มไปหมดเลยสอนทำเพลงสอนอัดเพลงอะไรเต็มหาข้อมูลง่ายครับลองศึกษาหาข้อมูลดูแล้วก็ลงมือทำซะเลยครับเริ่มแรกก็เริ่มเลยอุปกรณ์ยังไม่จำเป็นต้องมีดีมากก็ได้ขอแค่เราแบบลองดูก่อนว่ามันมีวิธีการทำยังไงทำแบบไหนต้อง ใช้อะไรบ้างลองไปก่อนครับอยู่ที่เราลงมือทำก่อนแล้วค่อยอัปเกรดอุปกรณ์ตามไปทีหลังก็ไม่สายเหมือนกันครับ
อาครับถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะครับเพราะว่าหลายๆคนเนี่ยก็จะเรายังไม่มีไมค์อย่างดีเลยไมค์คอนเดนเซอร์ยังไม่มีเลยเป็นไมค์หูฟังเฉยๆเราต้องรอเรามีตังค์รอเราซื้อก่อนเฮ้ยเรายังไม่มีคอมเลยเดี๋ยวเราต้องรอก่อนรอเราเก็บตังค์ก่อนซึ่งไอ้การรอเนี่ยพอรอนานๆเข้าอะมันจะทำให้สุดท้ายอะเราไม่ได้เริ่มต้นทำมันสักทีหนึ่งอะเพราะฉะนั้นเริ่มได้เริ่มเลยเอาเท่าที่มีก่อนแล้วก็ค่อยๆพัฒนาไปเรื่อยๆแล้วทางปอนเนี่ยรู้จักเกมนี้แล้วก็เริ่มต้นเล่นเกมนี้ได้ยังไงครับ
ใช่ครับผม อันนี้ต้องบอกว่ารู้จักตั้งแต่ EP 1เลยครับเพราะว่าเห็นตามพวกเพจช่วงที่เกมออกเนี่ยเห็นบอกว่าเป็นเกมคน Thai อะไรเงี้ยเห็นข่าวมาว่าเป็นเกมของคน Thai ขึ้นไปอยู่บนหน้าร้านค้า Steam อะไรเงี้ยเราก็เลยแบบลองหาดูไปเห็นคน caster อะไรพวกนี้ครับเอามาเล่นเราก็เลยแบบเอ้ยเออน่าสนใจดีมัน Thai อ่ะมัน Thai มากเลยอ่ะมันความรู้สึกแบบเอ้ยมัน Thai ว่ะนี่แหละประเทศ Thai แบบมันดีมากอะมันทำให้เราแบบนึกถึงอะไรที่มันแบบ feeling สมัยแบบเรียนอะไรมหาลัยแบบผมก็เลยเป็นเกมคน Thai ก็เลยแบบไปอุดหนุนมาลองเล่นดูภาคแรกนี่ถือว่า <chuckles> น่ากลัวมากช่วงแรกๆที่ออกมา
ครับผมแล้วจากที่ไปดูในช่องมานะครับก็เห็นได้มีไลฟ์สดเล่นเกมนี้ด้วย
ใช่ครับ
ก็คือจากที่ไปดูมานะในไลฟ์เนี่ยอาจจะยังเล่นไม่จบแต่ว่าสุดท้ายแล้วก็เป็นยังไงบ้างครับสำหรับเกมนี้เล่นจบไหมครับ
ใน live stream เนี่ยคือไม่จบครับเพราะว่าโมโหพูดง่ายๆคือโมโห
เออตอนนั้นเป็นยังไง reaction เป็นยังไงอธิบายหน่อย
<chuckles> หัวร้อนหัวร้อนเลยผมก็เลยแบบปิดไปก่อนเพราะโมโหรู้สึกว่าเปิดต่อไปมันน่าจะพังกว่านี้แต่ก็พอเย็นแล้วก็ไปเล่นหลังไมค์จนใช้ความพยายามผ่านจนได้ก็เล่นจนจบ
เท่าที่ผมรู้นะอาจจะเป็นฉากที่มันต้องเอาเลื่อยไปตัดโซ่ใช่ไหมที่ประตูหรือเปล่าหรือฉากไหนที่แบบรู้สึกว่าไม่ไหวแล้วไม่ไหวผมเล่นต่อไม่ไหวแล้ว
ถ้าเป็น EP 1ก็น่าจะเป็นฉากนั้นด้วยส่วนหนึ่งเพราะว่าก่อนอัปเดตนี่น่าจะเลื่อยนาน พอสมควรแต่ถ้าเป็น EP 2ก็น่าจะเป็นที่ต้องเอามีดไปฟันโซ่ <chuckles> เปิดนู่นเปิดนี่วิ่งโดนหนามแทงตาย
อาครับผมที่ถามว่าเล่นจบหรือยังเนี่ยก็เพราะว่าในตอนจบของเกม Home Sweet Home EP ที่2เนี่ยเล่นจบแล้วก็น่าจะได้ฟังเพลงกันด้วยรู้สึกยังไงกับเพลงบ้านแสนโศกเล่นจบปุ๊บแล้วมีเพลงนี้ขึ้นมา เนี่ยรู้สึกแบบเซอร์ไพรส์แค่ไหนแล้วด้วยคำที่ว่าเป็นสายทำเพลงเนี่ยมี plan ว่าจะ cover เพลงนี้หรือเปล่าครับ
วินาทีที่เพลงขึ้นนะครับขนลุกจริงๆแล้วก็ไม่นึกว่าเพลง End Credit จะเป็นแบบแนวนี้ด้วยอะไรเงี้ยมันแบบเป็นร็อกด้วยเนาะสุดๆชอบมากครับถ้าถามว่ามีแผนจะ cover ไหมก็ดำเนินการไปเรียบร้อยแล้วครับแต่ว่ายังไม่เสร็จ
ถ้าเกิดว่าเพลงนี้ปล่อยเมื่อไหร่ก็คุณผู้ชมที่ชอบแล้วก็อยากฟังปอนร้องเพลงนี้ก็อย่าลืมไปหาฟังกันได้นะครับ
ครับผมแล้วก็นอกจากเพลง End Credit เนี่ยมันก็จะมีฉากสุดท้ายใช่ไหมฮะที่เป็นแบบตัวละครนั่งดูทีวีอยู่แล้วก็เหมือนแบบเปิดฉายอะไรสักอย่างในทีวีน่าจะเป็น trailer เกมใหม่ใช่ไหมครับ
ใช่
โอ้อันนี้ผมก็รออันนี้ผมก็รอเลยผมรออุดหนุนเลยมีเพลงแล้วมีเกมใหม่บอกต่อท้ายเกมอีกโอ้โห
ใช่ครับไหนๆก็พูดถึงเกมใหม่ละปอนคิดว่าเกมเนี้ยที่เป็นแนว1สู้4เนี่ยเกมนี้คิดว่าจะมีผีตัวไหนที่จะมาเป็นผู้ล่าภายในเกมบ้างครับ
ด้วยความที่มันเป็นเกมผีไทยเป็นเกมไทยใช่ไหมฮะสมัยเด็กอะนะที่แบบว่ากลัวจริงๆแล้วตอนนั้นก็น่าจะเป็นผีปอบครับ feeling หนังกลับมาเลย <laughs> feeling หนังสมัยนั้นน่ะกลับมาเลย
เออปอบไทยเข้าใจได้แล้วคิดว่าผีปอบตัวเนี้ยจะมี skill ในการไล่ล่าผู้รอดชีวิตยังไงบ้างครับ
ถ้าเป็น ability ผมว่าน่าจะเป็นสายที่พุ่งใส่มากกว่าเป็นแบบสายที่กดใช้ ability ปุ๊บแล้วมันจะพุ่งใส่วิ่งได้ยาวๆอะไรเงี้ยฮะแบบพุ่งไปได้ยาวๆถ้าไม่ชนกับสิ่งกีดขวางซะก่อนอะไรเงี้ยเออผมว่าเออโอเคเลย
เป็นผู้ล่าสายแบบสายไล่ล่าสายวิ่งใส่สายแบบ attacker เลยใช่ไหมครับตัวนี้
ใช่ครับใช่ถ้าอย่างนั้นน่าจะเจ๋งเลย
ครับผมแล้วถ้าในมุมมองของผู้รอดชีวิตบ้างล่ะครับคิดว่าผู้รอดชีวิตฝั่งคนเนี่ยจะมีอาวุธอะไรบ้างในการสู้ผีครับ
ด้วยความที่เป็นเกมไทยนะครับก็ของที่มันแบบเป็นของเครื่องรางของขลังอะไรมันเยอะมากมันก็น่าจะมีแบบหลักๆก็น่าเป็นน้ำมนต์เป็นคุณไสยมนต์ดำวิชาอาคมข้าวสารเสกอะไรพวกนี้นะครับ
เครื่องรางของขลังในประเทศไทยเนี่ยมันค่อนข้างเยอะแล้วมันก็มีได้หลายแบบหลายประเภทเลยผีวิ่งมาปุ๊บเอาข้าวสารเสกเนี่ยปาใส่เลยปุ๊บเอาน้ำมนต์สาดปุ้มผีสตันอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
อา stun แล้วก็ทำให้เราแบบยืดเวลาหนีออกไปได้อีกถ่วงเวลาให้เพื่อนๆไปทำนู่นทำนี่ได้อีกหน่อยหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยผมว่าก็เออก็เป็นตัวเลือกที่ดี
แล้วนอกเหนือจากตัวผีแล้วก็ตัวคนที่เป็นผู้รอดชีวิตเนี่ยเรื่องที่ตามมาอีกเรื่องก็คือเรื่องโหมดการเล่นครับปอนคิดว่าโหมดการเล่นในเกมเนี้ยจะมีโหมดอะไรได้บ้างที่นอกเหนือจากโหมด1สู้4โหมดปกติอะคิดว่าจะมีโหมดอะไรได้บ้างและเป็นยังไงบ้างครับ
ถ้าเป็นเรื่องโหมดของเกมนะครับคือผมก็ไม่ค่อยได้เล่นเกมแนวนี้ผมไม่รู้ว่ามันจะไปทางไหนได้บ้างแต่ผมจะขอตอบอีกแบบหนึ่งแล้วกันผมจะขอตอบเรื่องของโหมดจัดอันดับหรือโหมด rank นั่นเองนะฮะผมไปเห็นมาของเกมเกมนึงไม่บอกชื่อเกมแล้วกันนะฮะคือโหมด rank เนี่ยจะเป็นโหมดที่ของเกมเกมนั้นเนี่ยจะมีเวลาเปิดปิดเป็นเวลาของมันก็คือแบบจะเปิดให้เล่นได้เฉพาะเวลานี้ถึงเวลานี้เท่านั้นเกินเวลาปุ๊บก็อ่ะปิดเล่นไม่ได้แล้วผมก็เลยอยากจะให้เกมเนี้ยเปิดโหมด rank ไว้ตลอดเวลาตลอด24ชั่วโมงเผื่อแบบใครเขาอยากจะเล่นตอนไหนเขาอยากลง rank เวลานี้ว่ะเฮ้ยเพื่อนๆว่างกันตอนนี้ลง rank กันดีกว่าจะได้ลงได้สะดวกจะได้แบบเป็นตัวเลือกให้ผู้เล่นว่าแบบว่าจะเล่นปกติหรือจะไปลง rank กันดีครับผม
วันนี้ได้มีโอกาสสัมภาษณ์ปอน GunlanceX ที่เป็นทั้งสายร้องสาย cover เพลง แล้วก็ยังเป็นแฟนเกมของเกม Home Sweet Home ด้วยเนี่ย ในฐานะที่เราเป็นคนร้องเพลง คนทำ cover เพลงเนี่ย มาสัมภาษณ์ในรายการนี้เนี่ย อยากจะขอให้ปอนเนี่ยร้องเพลงให้ฟังหน่อยครับ ซึ่งถ้าคุณผู้ชมได้ติดตามคลิปที่เป็นคลิปสัมภาษณ์เนี่ยมาโดยตลอดนะครับ เราจะมีคำถามพิเศษที่จะใช้ถามกับคนที่เชิญมาสัมภาษณ์เนี่ยอย่างเช่นเล่าเรื่องผีพากย์เสียงแล้วก็บรรยายการแข่งขันครับ แต่ว่าร้องเพลงเนี่ยยังไม่มี เพราะฉะนั้นเนี่ยปอนต้องจัดแล้ว พร้อมนะปอนนะ
ครับผม
1 2 3 พร้อมมา
จงมาเวียนว่ายตายเกิดซ้ำและวนกับชีวิตที่ได้ลิขิ ตเอาไว้ในนิวรณ์ โอ้ ก็ตายวนเวียนซ้ำๆนี่ละ Home Sweet Home Survive นี่แหละ Home Sweet Home Survive
ครับผมอันนี้ก็เป็นเพลงที่ปอนได้ร้องมานะบอกเลยว่าอย่างเท่เท่จัดๆมีวากด้วยก็หลายคนอาจจะเห็นมาทุกคลิปว่าเพลงเนี้ยมันก็เป็นเสียงต้นร้องทุกคลิปเลย intro outro เนี่ยวันนี้ได้สัมภาษณ์ปอนพอดีแล้วปอนก็เป็นสาย cover ด้วยก็จัดให้เลยนะครับสำหรับคนดู
ครับผม
สุดท้ายจริงๆแล้วครับอยากให้ปอนเนี่ยฝากผลงานแล้วก็พูดถึงทีมงานผู้พัฒนาเกมสั้นๆสักหน่อยครับผม
ฝากถึงทีมงานก่อนเลยนะครับก็เป็นกำลังใจให้ทีมงาน Home Sweet Home ทุกคนนะครับไม่ว่าจะมีเกมใหม่ๆออกมาในอนาคตหรือว่าเกมนี้จะพัฒนาต่อไปอัปเดตไปเรื่อยๆผมก็เป็นกำลังใจให้ครับผมจะอุดหนุนเกมแล้วก็ทำให้มีแบบ Home Sweet Home ภาคต่อๆไปเพราะผมก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าต่อไปจะเป็นยังไง <chuckles> ผมจะช่วยอุดหนุนช่วยสนับสนุนเต็มที่ครับสู้ๆครับเป็นกำลังใจให้ครับ
ครับผมวันนี้ก็ขอบคุณปอนมากๆนะครับที่มาให้สัมภาษณ์ในวันนี้
ครับขอบคุณครับ
ถ้าเกิดว่าชอบคอนเทนต์แบบนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งด้วยแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปต่อไปอยากให้ไปสัมภาษณ์ใครอยากให้ไปสัมภาษณ์ยูทูบเบอร์สตรีมเมอร์ท่านไหนสามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้แมนนี่แบ็กจาก The Zax Team ขอลาคุณผู้ชมไปก่อนแล้วนะครับสวัสดีครับ
ก็ตายวนเวียนซ้ำๆนี่ละ Home Sweet Home Survive นี่ละ Home Sweet Home Survive
โยมรู้จักสิ่งที่เรียกว่านิวรณ์ไหม?